ต้มสุก
น้อยมันยศชนะสับแอม
สุกหรือยังเนี่ย
เป็ดครับต้มกระดูกสุกแล้วครับสุกแล้ว
สุกสุกหรือยัง กินได้หรือยัง
อร่อยมากเลยครับเนี่ย
อ้าว เหรอ กินได้หรือยังถามแค่อร่อยมาก
กินได้แล้วกินได้แล้วเมื่อน้ำมันบกไปตั้ง
อ๋อเดี๋ยวจะชิมดู
เห็นรอยไหม
ไข่มดแดงมาแล้ว
มดแดงก็ยังไม่นั่นเลย
อ๋อ ปลาใส่ไข่มดแดง
ไข่ไม่มี
ดูฝอยเนี่ยนะมะม่วงอะไร
อันนี้แก้วขมิ้นค่ะแต่อันนี้ยายหมอนเก็บมาไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ
อ๋อแก้วขมิ้นบอก
อันนี้นะคะแก้วขมิ้นแต่ยังไม่แก่
อ๋อแก้วขมิ้น
มันเหลืองๆนิดๆ
อ๋อ อืม
ตรุยนอร์
พี่นิ่มเลี้ยงหลานอย่างนั้นอมมือหนูอมมือแล้วนะ
กะละมังมาดาจานก็ได้
ผมสรอสีแต่ไงในที่นี้
งานมันนะ
ใช่สรอสีมันดีมากเลยไอ้สะดาวพวกนี้นะ
យើងទីគឺស្រស់តែដេកបាន
อืม
យ៉ាងតកស៊ីស៊ីទៅឆៅចេះ
ฮะ
ទីល្អល្អ
ไอ้เป็นผักอีตูนี่เอ้ยอีอะไรอีนูนนั่นน่ะ
อืม อันธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อธรรมชาติบอกไม่ใช่ไอ้ที่เขาขายปลูกทั่วไป
เอธรรมชาติ
อืม
เตี้ยเตี้ยต้มเป็ดนะต้มเป็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวชิมดูหน่อยเนาะ
ต้มเป็ดเป็ดปักกิ่ง
ฮะ
ชิมชิมชิม
มันจู้บองยังมันจู้
ไม่ใช่ปักกิ่ง
โอ้สุดยอดเลย
อืมจริงบอก
แวบ อืม อืม ไม่เปรี้ยวบีบมะนาว
ที่ทำอะไรเนี่ย
ใส่ขมิ้น
ตำขมิ้นใส่แกงปลาครับ
อ๋อ
ขมิ้นเพิ่งมา
อ๋อไม่เพิ่งมา
ขมิ้นเพิ่งมาต้มปลาต้องรอมดแดง
ทยอยมา อืม
มานิดนึง
นั่นอะไรในกระทะนะ อ๋อน้ำพริกเปล่า
น้ำพริก
โอ้น้ำพริกมันน่ากินมากเลยดูสิ
น้ำพริกปลาช่อน
อ๋อ สุดยอดเลยหอมพริกไฟช่อน โอ้ยสุดยอดเลยดูสิเยอะมากเลย
ปลาช่อน ผักก็เตรียมแล้วทั้งผักื
อ ม
ก้อยปลา
อันนี้ก็รออย่างเดียวเนาะ
รอรอ
อืมปลา
นี่หม้ออะไรเนี่ย เอ๊ะอันนี้เราจะกูยมนะ อันนี้มันอันนี้
อะไรอ๋อนึ่งข้าวเหรอ อ๋อ
เอาฟางออกให้หมดนะ อร่อยที่คมคมมันมัน
มันนั่งนั่งตีเขียนไม่เหลือมอง
ติกรีม ไหนเลี้ยงกันออกมา น้ำตัวในตาตาเลิกเดโรตรูโยทำตาเคียนชัน เดโรนาคือมันเมียน
บ้านในนาพี่โจ
มันดำมันเองเกิดแต่พวกโรยติ น้ำนี่บ้านมีโซยังดำเจริญ
อืม นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ มันก็จะเป็นทุ่งนานาปรังสวนพริก มีพริกดกเต็มหมดเลยทั้งแปลงทั้งแปลงเลยทั้งมะละกงมะละกอดกทีเดียว นี่ก็จะเป็น นั่ <coughs> นนะท่านผู้ชมสระน้ำมีปลาด้วยนะปลา นี่เดือดแล้ว
ระเบียบพันปานยาว
เฮาจะโต๊ะด้านนี้เองค่ะ
เออจ้ะ
โอ้เหรอ
ให้ลูกตานั่งพันตรงนี้เลย
อ๋อนั่งตัวนี้เนาะ
เออจ้ะ
โอ้ย
ต่ออีกชิป
อ๋อเออต่อโต๊ะเนาะ
ต่อโต๊ะเออ
อืม
อันนี้ให้หลวงพ่อมาพักตรงนี้ก่อน
บอก <laughs> บรรยากาศดีเนาะ
พักแล้วก็ บรรยากาศถ้าไม่ฝนไม่ตกบน
เออบรรยากาศดีเนาะเบาเนาะนี่พี่เขาจะ
อืม
พี่ชายเขา
นี่น้ำปริง เดี๋ยวผมมีรูปที่ได้ พอไม่จะไม่ไม่จบ
พอกี่องค์นะบาง
ลูกนี่ก็ต้องต้องมาฮะ
อืม
ลูกลูก
จัดที่ก่อน
เตมันหมดลูกแต่จ้อยลูกแต่อัมพร
เนี่ย นี่บริเวณท่านผู้ชม
นี่
สวยงามทีเดียว
อ่ะพอด้วย
บรรยากาศสระบ่อน้ำสวยงามมากน้ำออกมาน้ำมันซึมออกมา โดยธรรมชาติท่านผู้ชม
ลูกแต่หอมก็ลูกวางวัดป่า เด็ก
เนี่ยดูสิ กุดระหารสิมท่านผู้ชม ดู นี่
งานโมในคันสัน
อะไรหาอะไรดี
โอ้ถ้าโอ้อย่าเพิ่งทายอันนี้มันเยอะขนาดไหน ทำน้ำจิ้มค่ะ
ลุงเมอ ที่ชม
ปุ่มเมืองเองเนี่ยปุ่มมัดเจียว อ่าแล้วคุณหมอเอาคุณครูเข้ามาเรายำเอง
<coughs>
เอาลูกเลยเนาะ
พักอะไรเนาะ
ชนะเมื่อน
เอ้า
บะสมอชนะเมื่อนពីដើម เออชนะเมื่อนกู นี่
เออนี่ไม่ต้องต้มหรอกมันพักตัวนี้นะ
ไม่ต้องต้มเลยไม่ต้องต้ม
อืม เนี่ยปลาตูมนะกินกับก้อย
กินกับก้อยอร่อยจัง
อ๋อต้มยำ โอเค
ไม่ได้หรอก
นี่ไงสวยงามอร่อยแน่นอน แม่ครัวสวย
จ้า ไม่ใช่หรอกหนูไม่ชอบเผ็ดนะไม่อร่อยแล้ว
ปลาสลัด
ไปสลัดไปไกล เมียนแต่อันนี้ ใส่นอใส่กู้พงนี้จะจุดเอาว่ามันรู้เลยเพราะเรา
ชิมมือใช่ไหมจ๊ะ
เคยเคยเคย
โอเคโอเค เนี่ยมาทุกคนทุกคนเลย อ๋อสุดยอดเลย ค่ะ
นิดนึง นี่อันนี้เขาทำจนบูดจนสรอก โอ้กระบุดน้ำมะนาวน้ำ ไม่บูดอันนั้นบูดกรอง
ผ่านไหม โอเคดูสิ
กรองกับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จนจนน้ำคาวออกหมด
เขาจะ
จนเนื้อสรุยอ่ะ
คั้นออกให้หมดจนมัน
จ้า
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนื้อสดๆเนาะเขาไปคั้น
เออเห็นแต่ไม่ใช่แฉะแฉะเห็นแต่หน้าตาขี้เรเนี่ยทำสะอาด
เขาไปคั้นคั้นน้ำขาวให้หมดทุกอย่างเลย
ก็บีบน้ำคาวออกจนหมดคุณหมอทำเป็นไม่เคย
อืม <laughs>
อันที่วันนี้ยังไม่เห็นบนเลย
เขาคั้นในทิ้งน้ำข้าวหมดเลยเนาะ
ชูรสเยอะ รสจัดนะ
โอเค ถือว่าผ่านใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเราเอาแล้วให้ชิมเฉยๆ
ผ่านใช่ไหมล่ะ
ใส่ก็จะรีบ ยังไงเฮ้ยเนาะ
โอเคว่าผ่าน
แต่หนูว่าแต่หนูว่าอร่อยแล้วแหละ ไม่เผ็ดมาก
คุณปิ้นเลยมีไปทำได้
หรือหลวงตากินฉันไม่ได้ พลังมาก
ตอนนี้พระกำลังเดินทางเข้ามาใน
ไม่ต้องแบบ
จำปีจำปูจำปาต้นน้ำ มาไหมวันนี้มาไหม
หอมหอมหอมกะปิ
ไปกันเนอะพองไปกันเนอะพอง ไปกันเนอะจาน นู่นนี่นู่นนี่
จ้าสวัสดีครับอ๋อ อืม น้ำพริก
บอกไม่ทันแล้วยาย เอานี่ ใบเม็ด ยังไม่ได้อ่านเลยไง นี่บายนี่บายบาย
บายครั้งแรก
ดูชอบหน่อยยายชดชดเนี่ย ลูกพ่อเอ๊ะ
ถวายพระพี่พี่ลุงเหมอแก ทำเพลถวายอาหารพระสงฆ์นะครับหลวงพ่อ เจ้าอำเภอแล้วก็มีหลวงพ่อ เนาะพระครูอดุล และหลวงพ่อ มาหลายรูป
อยู่อยู่ต่อหน้าเพื่อนมึงคุยเวลาอยู่กับ
คุยใหญ่คุยโต
เออ เออมันรอหาพระเวทอย่างบู แล้วไปบอกมูว่าพยานเมียเนาะ
เขาเขากินเจ็ดโมงรถไปแล้วเขาทำเขากินเที่ยงนะงานแต่งงาน คนไม่ได้รับ
เช็ดมือ เช็ด
ใจว่าจะเอา
คู่มูพอมูอบตมูอปพรมูคู่ใหญ่เขาไปใหม่สอบวัตถุใหม่ตรวจสอบมันด้วยน้องพอด้วยนี่ ผู้ได้สอบคู่ได้ตรวจหมดเลย ได้ด้วยยังวะตอนนี้ยังไง น้องยัง เรียนยังอ่ะ ตรวจได้ในหลักฐานอะไร
เนี่ยมาโฮลี่หรอไม่นิยม นี่อยู่กันไรก็เฮก็ตามนอน ใช่ครับอ่านู่น
หาโทรศัพท์
โอ้มันเคย
หนอบันโยมอนะได้มาไหม
เออโน่นโน่
กับมาหน่อยลงนี่ก็หาประจักษ์ผมไม่ถูก คดีความคดีความมันสิ้นสุดไป ปีปีที่ยี่สิบมันสิ้นสุด เลื่อน
ตัวอย่าง
อืม
เรา เรื่องเราก็ต้อง
โอ้โหเป็น